ปาดโต สิ่งบึงบ่อนนอน มีแต่ผ้าห่ม เจ้าของบ่อยู่เนาะบ่มีข้าวกินเนาะ บ่มีบ่อนเฮ็ดไร่บ่ มี แต่เขาบ่งามป้าดทุกคนพวกมาแล้วนี่นะ ยังหนาวอยู่บ่แม่จ้อง ฮะ ยังหนาวอยู่นะ เคสเด้อ ปอกแซ่อะไรเลยบ่ ฮะ ปอกแล้วแล้วไป ไปทางใดตึม ทางใดต่อ อันนี้เฮ็ดห่านหยังนี่นะจอม
มักสู้
มักสู ปลูกมักสูเนาะ ปลูกมักสูโอ้ลูกไก่เลยนี่ ลูกเป็ดลูกไก่โอ้น้อยๆ โอ้สิง่ายแหละได้นี่นะลูกไก่นี่นะ สบายดี เฮือนอยู่พี่บ่ เฮือนอยู่พี่บ่ อยู่ลุ่ม โอ้ ลูกไก่ก็จะเอาในมุ้งเนาะทุกคนปาดเด้อ เอาผ้ายางถุงยาง มุ้งเอาชิ้นกังปาดเด้อ สังเกตเบิ่งลายเฮือนจะ เฮ็ด คอกไก่นี่ หรือฟักไข่ ฮะ อันนี้น่ะแม่นหยัง
บอนเลี้ยงไก่น้อย
บ่อนอันนี้นี่
เออบอนมันฟัก
บ่อนฟักไข่ แม่นบ่ โอ้จะเฮ็ดไว้กองล่างเฮือนเลยเนาะ พอดีว่าบ่สึกมาเจอเฮือนหลังนี้ อ้าจุ โลมาแล้วทุกคน ว่าบ่มีหญ้าโมงแล้ว ว่า หัวแล้วมีแต่เอาเป่าปกไปซื่อๆนี่ ปาดโต สิ่งบึงบ่นอน มีแต่ผ้าห่ม เจ้าของบ่อยู่เนาะทุกคน เจ้าของจะมันไปซอกหาเงิน จะไปรับจ้าง เพื่อมาซื้อข้าวกิน น่าจะอึดแม่นบ่ครอบครัวนี้นะบ่มีข้าวกินเนาะบ่มีบ่อนเฮ็ดไร่บ่มี แต่เขาบ่งาม
แม่ปีนี้แม่
โอ้เจ้าขึ้นมาพี่ก็ได้เจ้าขึ้นมาพี่ก็ได้คันถ้าว่าบ่มุงช่วงยามฝนนี่จะอยู่บ่ได้เลยเนาะครอบครัวนี้เนาะโอ้เขาอยู่นำกันจักคนนี่นะครอบครัวนี้
สามคนสิสามคนเลยพ่อแม่ลูก
สามคน ลูกผู้ใหญ่บ่
บ่
ส่ำใดส่ำนี้บ่
ประมาณบ่ได้สองสามปีแล้วติ
สองสามปี
ปี ประมาณสามปีปลายนี่
เอาเอาลูกไปนำแม่นบ่
แม่นแหละไปเอาไปนำ
เอาลูกไปนำลูกบ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่
บ่เข้าโรงเรียนเลยเนาะป้าพี่น้องเรือนนี้น่าจะปลูกแต่ดนแล้วเนาะ
ถึงแล้ว
ปลูกดนแล้วเนาะป้าทุกคนพวกมาแล้วนี่นะปลูกอยู่ห้อยตะลิงเลยเนาะป้าดสั้นกระแตะไม้เหียใส่เอาไม้น้อยๆใส่สิง่ายแล้วเนาะเนิงแล้วเนาะบ่อนอื่นบ่อนอยู่บ่มีบ่มีแต่บ่อนนี้บ่ต่ำมีแต่บ่อนนี้บ่
ส่วนหลายบ่มีบ่อนอยู่
ป้าทุกคน บ่มีบ่อนอยู่มีแต่บ่อนนี้ อันนั้นก็ตาฟังแหละเนาะตาฟังเฮือนเพิ่นแล้วป้าดดูๆๆๆบ่มีข้าวกินไปหาเอ่อรับจ้างซื้อข้าวกินเนาะบนบ่ซึกอยู่นี่ก็สั่นพอแห้งแล้วนี่นะมีแต่เกิบอยู่นี้เนาะหาฟืนมาไว้นี่แต่ว่าเจ้าของบ่อยู่เจ้าของบ่อยู่เนาะอยากเข้าไปเบิ่ง
อืม
ขออนุญาตเด้ออยู่กินได้จังไดนอนได้จังไดเนาะฝนตกบ่หัวบ่ยามช่วงนั้นอ่ายามฝนสุดแล้วเนี่ยเนาะ
แม่นแหละ
อ่าทุกคนเอาผ้ายางเอาเป่ากั้งไว้เพื่อบ่ให้มันรั่วรั่วฝน จะเอาไม้ไม้เหี้ยเนาะมาเฮ็ดฝ้าแม่นบ่
แม่นแหละ
เฮ็ดฝ้าเรือนหลังใหม่ แต่ว่า เจ้าของบ่อยู่เนาะเจ้าของบ่อยู่บ่บ่ได้มาเฮ็ดปานนี้ สงสัยสิไปหาเงินเนาะไปหาเงินแล้วมาเฮ็ดเรือนหลังใหม่ อันนี้ก็แม่นเรือนหลังใหม่เพิ่นบ่นี่นะ
โดยแม่นแหละ
จักเม็ดคูณจักเม็ดเนี่ยนะ สามคูณสามได้บ่ส่ำนี้นะ ได้บ่
อืม
ประมาณสามคูณสามเนาะ
อืม
โอ้ ก็มีสังกะสีสังกะสีมุง ก็เป็นคนดุคนมันอยู่บ่
เป็นแหละ
เป็นคนดุคนมันอยู่
อืม
แต่ว่า บ่ทันคือสิบ่ทันเนาะบ่ทันมาเฮ็ดเนาะ
ทัน
โอ้ เดี๋ยวพี่น้องสิถ่ายบ่อนจุดสูงๆให้เบิ่ง ว่าหลังคามันโลใดโลส่ำใดนี่ มันโปดมันมางส่ำใดนี่นี่ หญ้าคาก็โลหมดเลย บ่มีหญ้าคามุงเลยเขาบ่ได้เหาะหญ้าคาเหาะหยังมาไว้บ่ ฮะ บ่ได้เหาะหญ้าคาเหาะหยังมา มุงบ่ โอ้ ฝ้าก็เอา ผ้ามัดเอาเนาะ ประตูน่ะเอาผ้ามัดเอา เอาเสื้อเก่ากัง ส่วงฝนนี่อยู่บ่ได้แล้วเนาะ
มันเป็นตาอยู่แหละคันคน
แต่อยู่เลยเนาะ ไฟฟ้าก็บ่ได้มีได้แม่นบ่
บ่
บ่ได้มีไฟฟ้าเด้เรือนครอบครัวนี้ บ่ได้ต่อไฟเนาะ หลังคาโลหมดเลยคน ช่วงลมแห้งๆนี่ก็สิง่ายเลยบ่เรือนหลังนี้นะ
มันเหลือที่คันลมนะ
ฮะ
คันลมเรือตีคันลมแห้งนะ
ลมแห้งก็ง่ายเลยเนาะ
แม่นแหละ
ป๊าดโถ่ๆๆๆ บ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้แนวใดนี่นะ เขาเจ้านี่บ่มีสลามบ่บ่มีสลามปลูกสลามอยู่บ่
บ่
มีแต่นี้บ่
น่ะ
อ่า มันไทบ้านนี้เบิดบ่
ผู้หญิงแท้ไทบ้านนี้ ผู้ชายแท้ไทบ้านสามัคคีไส
ให้สามัคคีไส
โดย มาเอาเมียอยู่พี้
แล้ว โอ้ไปเฮ็ดเวียกอยู่สามัคคีไสพู้นบ่เดี๋ยวนี้นี่
น่าจะแม่น
แม่นบ่ ไปรับจ้างอยู่พู้นเนาะ โอ้ ขัดสนหลายพี่น้องเอ้ย ครอบครัวนี้ เดี๋ยวถ้าอันเพิ่นอยู่แล้วอันเราสิมาสัมภาษณ์ตื่มพี่น้อง อ่าสิขึ้นมาสัมภาษณ์ตื่ม ก็น่าจะบ่โดนเนาะ แม่นบ่ น่าจะมาอยู่บ่ มาอยู่บ้านบ่
มาแหละ มา
มา
โดย
อ่า มาแล้วให้ ประธานสหพันธ์แม่หญิงบ้านแจ้งได้เด้อ
โดย
แจ้งแล้วสิมาหาเพิ่นตื่ม อ่าพอช่วยหยังได้ก็สิช่วย คน อยู่บ่ได้แล้วเนาะ พื้นพื้นก็รั่วหมดแล้วแม่นบ่หึ ป้าพื้นรั่วแล้วนี่นี่ อยู่บ่ได้แล้วเนาะ ไปซั่นเราไปบ่อนใหม่ ไปไปทางใด เดี๋ยวเพิ่นมาแล้วสิสิขึ้นมาสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งตึม สัมภาษณ์เพิ่นตึม
ทางนี้ก็พอได้
ทางนั้นบ่
ได้
ว้า บ้านก็อยู่ตลิ่งชันเนาะอยู่เหี่ยวชันเนาะ วิวทิวทัศน์งามเลยทุกคน สังเกตเบิ่งเขาจะฟันไร่เนาะฟันไร่ฟันสวน อยู่ตามแถวนี้ และจะขุดหนทางไปเพื่อสะดวกในการ เอาข้าวเอาน้ำมา